สวัสดีครับนักเรียนนะครับโรงเรียนสามโก้วิทยาคมนี้ ในชั้นที่หลับชั้นที่คุณครูสอนนะครับ ครับวันนี้ เราจะมีมาเรียนรู้เกี่ยวกับระบบการเมืองการปกครอง นะครับที่มันมีอยู่ในโลกเรานะครับว่ามันมีกี่ระบบ นะครับ ครับระบบที่หนึ่งนะครับนักเรียนครับ ระบบประชาธิปไตย นะครับ นั้นเราก็คุ้นๆดีดีอยู่นะครับเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทย ประเทศไทยเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะครับระบอบประชาธิปไตยนะครับ ต่อไปครับ ดูความหมายของมันก่อนครับ บอกประชาธิปไตยหมายถึงการยอมรับในสิทธิเสรีภาพของประชาชนหรือของคนอื่น นี่คือประชาธิปไตย นะครับเราเข้าใจเราเข้าใจกันง่ายๆเลยครับนี่คือหลักประชาธิปไตยนะครับ เขาบอกว่าหลักประชาธิปไตยในการปกครองประชาธิปไตยมีอยู่ห้าข้อ เป็นหลักเลยนะฮะของประชาธิปไตยจะต้องมี ข้อที่หนึ่งนะครับนักเรียน หลักอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชน ประชาชนคือใครก็คนทุกคนที่อยู่ในประเทศไทยเรียกว่าประชาชน นักเรียนเป็นประชาชนไหมเป็นคุณครูเป็นประชาชนไหมเป็นทหารเป็นไหมเป็นนั้นหลัก อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนก็มีแยกย่อยออกไปครับมันประกอบไปด้วยดังนี้นะครับ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ อำนาจนิติบัญญัติ อำนาจนิติบัญญัตินี้นะครับนักเรียนก็มีหน้าที่ ในการร่างกฎหมายเพื่อใช้ควบคุมความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม คือร่างกฎหมายขึ้นมา เพื่อจะใช้บังคับ ประชาชน นะควบคุมประชาชนให้มีระเบียบ เรียบร้อยในสังคมเรียกว่าอำนาจนิติบัญญัตินะครับ ต่อไปลูกอำนาจอันที่สองนะครับอำนาจบริหาร มีหน้าที่ คือเป็นรัฐบาล ในการบริหารประเทศให้เจริญรุ่งเรืองนะครับแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศ เพื่อพัฒนา ประเทศให้เจริญรุ่งเรืองในภายภาคหน้า นะครับ นั่นเรียกว่าอำนาจบริหารเขาเรียกว่าคณะคณะรัฐบาลใช่ไหมครับก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน นะครับอย่างของไทยนี่ก็มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับอยู่ภายใต้การปกครองระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เรารู้กันดีนะครับอันนี้เพิ่มเติมให้นะครับต่อไปอำนาจที่สามครับอำนาจตุลาการ มีหน้าที่ในการพิจารณาคดีความให้เกิดความยุติธรรม หรือเรียกว่าศาล เวลาเรื่องมีความขัดแย้งกันตัดสินอะไรกันไม่ได้ก็ ให้ศาลหรือศาลเป็นผู้พิจารณาคดีนะครับเป็นถือว่าสิ้นสุดนะครับเราก็จะถ้าเรียนสูงไปก็ศาลมีกี่ประเภทก็ว่ากันไปนะครับต่อไปครับ ต่อไปหลักที่สองหลักเสมอภาค หลักเสมอภาคคืออะไร คือประชาชนทุกคนที่อยู่ในระบอบประชาธิปไตยเนี่ย ต้องได้รับความเท่าเทียมกัน ความเสมอภาคคือความเท่าเทียมกัน เท่าเทียมกันยังไง นะครับ ดูตัวร่างเลยนะครับตัวร่าง นะ ความเสมอภาคทางกฎหมาย ประชาชนทุกคนไม่ว่าคนจนคนรวย กฎหมาย มีความคุ้มครองที่เท่าเทียมกัน นะครับใช้กฎหมายฉบับเดียวกัน ไม่มีการแบ่งคนจนคนรวยคนมีอำนาจคนมีอำนาจ นะฮะนี่คือหลักความเสมอภาคนะครับ ต่อมาที่สอง ความเสมอภาคทางการเมือง ประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ เลือกตั้ง ตามกฎหมายที่มีอายุบอกไว้ว่าไม่ต่ำกว่า สิบแปด สิบแปด ปีบริบูรณ์ทุกคนมีสิทธิ์เลือกตั้งถ้าอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ นะเราก็ดูตัวเองนะครับว่าเราถึงยังถ้าถึงเราก็มีสิทธิ์เลือกตั้ง นะครับไปสิทธิ์ไปเลือกตั้ง ต่อไปอันที่ข้างล่างนี้นะครับความเสมอภาคทางเศรษฐกิจ หมายถึง ประชาชนมีโอกาส ในการประกอบอาชีพ เศรษฐกิจคือการประกอบอาชีพ นะฮะเศรษฐกิจคือความประกอบอาชีพ มี การมีรายได้ นะกระจายรายได้ที่เป็นธรรม นะประกอบอาชีพที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับขายก๋วยเตี๋ยวนี่ได้ขายลูกชิ้นได้ขายของแต่ว่าต้องเป็นสินค้าหรือเป็นของที่ ไม่ผิดกฎหมาย นะครับ ข้อต่อไปครับนักเรียนครับ ต่อไปข้างบนครับความเสมอภาค ทางสังคม เขาบอกว่าประชาชนทุกคนจะมีสิทธิ์และศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน ไม่แยก โดยใช้ ความแตกต่างทางเศรษฐกิจ หรือทางสังคมเป็นตัวเลือกปฏิบัติ นะครับที่คุณครูเคยบอกว่าคนจนก็ใช้กฎหมาย เดียวกับคนรวยไม่แยกคนจนใช้กฎหมายหนึ่งคนรวยใช้กฎหมายหนึ่งไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ต่อไปที่ลูกศรครูชี้นะครับ ความเสมอภาคในโอกาส ในโอกาสยังไงคือประชาชนทุกคนเนี่ย มีความเท่าเทียมกันในการดำรงชีวิต ในสังคมที่เท่าเทียมกัน เขายกตัวอย่างมาครับเช่น การศึกษาขั้นพื้นฐาน เด็กทุกคนนะครับจะต้อง ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานจากรัฐบาลเท่าเทียมกัน ตามกฎหมายบังคับ ในสมัยก่อนให้แค่ถึงป หก ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก อันนี้คือภาคบังคับ ตอนหลังมาขยับมาเป็นม สาม หนูก็ต้องเรียนม ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ ป ห้า ป หก ม หนึ่ง ม สอง ม สาม นั่นคือการศึกษาขั้นพื้นฐานที่รัฐบาลกฎหมายกำหนดทุกคนต้องจบม สาม หรืออีกอันคือ ความเสมอภาคในโอกาสในการเข้ารักษาพยาบาล นะรักษาพยาบาล นะครับรักษาพยาบาลยังไงคือทุกคน สามารถรักษาพยาบาล ที่รัฐกำหนดเช่นสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ยใช้ได้ นะครับ ต่อไปหลักที่สาม หลักสิทธิเสรีภาพนะครับการปกครองประชาธิปไตยก็มีหลัก เสรีภาพที่เท่าเทียมกัน นะครับเช่นเสรีภาพ ส่วนบุคคล นะที่คุณครูบอกแล้วนะทางการศึกษาความเท่าเทียมทางการศึกษาความเท่าเทียมทางในชีวิตและร่างกายนะครับ ต่อไปเสรีภาพทางการเมืองนะมีการเลือกตั้ง หนูสามารถจัดตั้งพรรคการเมืองได้ที่มีคุณสมบัติได้นะลูกนะแสดงความคิดเห็นได้พูดได้เขียนได้การพิมพ์ได้ทางการเมืองแต่ต้องไม่ขัดกับกฎหมายนะครับ ต่อไป สิทธิเสรีภาพทางเศรษฐกิจ อ่าประชาชนทุกคนมีสิทธิเสรีภาพในการประกอบอาชีพสุจริต นะต้องเน้นนะสุจริตด้วยถ้าผิดกฎหมายไม่ได้นะลูกนะ ได้รับค่าจ้างแรงงานที่เป็นธรรม เช่นรัฐบาลระบุว่า วันละสามร้อยบาท เวลาเราทำงานเสร็จก็ได้สามร้อยบาทนะครับ ต่อไปครับ อันที่สี่หลักนิติธรรม คือการปกครองแบบประชาธิปไตยโดยใช้กฎหมายเป็นบรรทัดฐาน ตัวนี้นะครับบรรทัดบรรทัดฐานคือระเบียบข้อบังคับ ที่ทุกคนต้องปฏิบัติเป็นกฎหมายนั่นเองบรรทัดฐานเป็นแนวทางเดียวกัน เพื่อให้อะไรเพื่อให้สังคมอยู่อย่างมีความสุขความสงบสุขนักเรียนครับ ต่อไปอันที่ห้า หลักฟังเสียงข้างมาก การปกครองประชาธิปไตยนี่ มีคนอยู่รวมกันเยอะ งั้นเวลาจะออกก็จะเกิดความขัดแย้งก็ต้องมีการ ออกเสียงเลือกตั้งข้างมาก นะครับ เสนอความคิดเห็นอ้าวใครสนับสนุนก็นับจำนวนถ้าได้เสียงมากก็ถือว่า ตัวนั้นชนะแต่ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นจาก เสียงข้างน้อยด้วยนะครับแต่ยึดหลักเสียงข้างมาก นะครับนั่นคือ หลักการของระบอบประชาธิปไตยนะครับก็ให้นักเรียนศึกษา แล้วก็จดสรุป นะครับแล้วก็ไว้พบกันโอกาสหน้าชั่วโมงต่อไปในเรื่องเกี่ยวกับการปกครองเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ